ในโลกแห่งความเชื่อโบราณมีเครื่องรางหนึ่งที่ได้รับการเคารพบูชาอย่างสูงสุดไม่ใช่เพียงเพราะรูปลักษณ์อันเรียบง่ายหากแต่เพราะพลังแห่งศรัทธาที่ซ่อนอยู่ภายในและเครื่องรางนั้นคือตะกรุดเส้นสุดท้ายความหมายและพลังของตะกรุดตะกรุดคือสิ่งที่สืบทอดมาจากครูบาอาจารย์ผู้สั่งสมวิชาและคุณธรรมแผ่นโลหะบางๆที่ถูกจานอักขระลงด้วยพลังสมาธิและมนตราถูกม้วนเป็นเส้นเล็กๆคล้องติดตัวผู้ศรัทธาบางคนเชื่อว่าเป็นเกราะคุ้มครองชีวิตบางคนเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งกำลังใจและความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆตำนานของเส้นสุดท้ายมีเรื่องเล่ากันว่าเมื่อถึงยามคับขันที่สุดยามที่ชีวิตถูกไล่ต้อนสู่มุมมืดตะกรุดเส้นสุดท้ายจะกลายเป็นเพื่อนคู่ใจเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้หัวใจยังคงยืนหยัดไม่ใช่เพราะโลหะไม่ใช่เพราะมนตราแต่เพราะมันเตือนว่ายังมีสิ่งสุดท้ายที่เราต้องรักษาไว้สิ่งนั้นคือศรัทธาในตัวเองข้อคิดและการตีความแท้จริงแล้วตะกรุดเส้นสุดท้ายไม่ได้เป็นเพียงเครื่องรางภายนอกแต่คือเครื่องรางในใจเราคือความเชื่อมั่นว่าแม้ทุกอย่างจะพังทลายแต่เรายังลุกขึ้นใหม่ได้คือเกราะที่สร้างจากความดีที่เราทำจากกำลังใจที่เราแบ่งปันและจากศรัทธาที่ไม่สั่นคลอนเมื่อถือไว้ในใจก็ไม่มีอุปสรรคใดที่ใหญ่เกินไปบทสรุปและเมื่อวันหนึ่งคุณต้องเผชิญหน้ากับช่วงเวลามืดมิดขอให้ระลึกไว้เสมอว่าคุณเองก็มีตะกรุดเส้นสุดท้ายอยู่แล้วไม่ใช่แขวนอยู่ที่คอแต่สถิตอยู่ในหัวใจเป็นพลังที่คอยปกป้องให้คุณก้าวผ่านทุกความกลัวและก้าวไปสู่แสงสว่างข้างหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ